ร้อนก็ร้อนป้าก็ไม่เด็ดกี่เต็มแล้วอ่ะเจ็ดอือแต่เดี๋ยวว่าได้เพิ่มหลังจากที่คุยกันน่ะดิดการอะไรที่ได้เพิ่มวะยุคไหนให้กัดกันวะลูกอมเนี่ยยุคยี่สิี่ยุคไม่รู้สึกเลยนี่สิสองยี่สี่ ชูลาเราเิกับปลากระเราินกับปลายางอะว่าไม่กิน้านี่ว mmm. ่เราต้มดูครับอายา่ินกับปากะอาินกับปลายางอะไม่ได้วัดเลยกินไปแล้วนี่ไงกโดดกัดอย่างนี้แหละกัดอย่างนี้เลยนะโดด Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn